สวัสดีครับ EP ที่202พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือน3ปีมะโรงก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน100ปีท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทางชีวอาโพสแล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆคำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด1800ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่องสามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนายถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกนชีวโอาโค้ที่มุมล่างขวาหรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์จะแถมแผนที่ชีวิต1ดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิตและแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตาพื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือน3ปีมะรง เป็นคนฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตากแยกปิดแยกถูกได้จะทําการสิ่งใดก็จะวางแผนได้แยบยนเป็นนักต่อรองที่ดีมีความสามารถประณีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดีมีความรับผิดชอบในหน้าที่ทรัพย์จะได้มาจากการมีชื่อเสียงหาเงินได้มากแต่ก็ใช้เงินมากเช่นกันเก็บเงินไม่อยู่ไม่มีวาสนาเรื่องคู่ครองต้องวางใจให้ดีแล้วจะมีความสุขมากขึ้น ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจการสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัวถ้าไม่รอบครอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงชะตาชีวิตของทุกคนถูกกาหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทํากันมาตั้งแต่อดีตชาติแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทําได้คือ หไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความสีวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. ส,สติปัญญาให้กันไม่ได้และสถ้าไม่มีบุรหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ถ้าเรารู้เท่าทานันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวันเลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่3ช่วงครับคือช่วงอายุ27-28 38-39 และ90-91ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มากคราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ99ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้างเริ่มต้นจากอายุ12-13 16-17 27-28 38-39 42-43 5 3ถึง54 75ถึง76 79ถึงแ0และ9 0ถึง91ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆกิจกรรมใดที่เสียงก็ขอให้เลี่ยงอย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุขให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไปปัญหาไหนแก้ได้ก็ดีปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดถ้ายัางแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมันไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุขเกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไปเกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้วแต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบันรู้แล้วก็แก้ปัญหากันไปธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของของันห้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกต่างๆสัญญาคือความจําสังขารหรือจิตตะสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะอยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหนแค่รู้แล้วก็แล้วไปธรรมะคือการทําหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบันรู้ทันก็แล้วไปรู้ไม่ทันก็แล้วไปทําเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตามถ้ามีบุญสัมพันธ์คงได้คุยกันติดต่อได้ที่ไลน์ไอดี 0 61 9 6 4 2 5 1 9ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ